สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 2 7 เลขชุด 3 ตัว 724 347 721 317 723 473 827 729 เลขชุด 2 ตัว 17 73 24 47 27 29 21 23 74 42 82 34 ระวังเบิ้ล 722 22 377 77 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่นและเลขชุด 2 ตัว 61 เข้า 2 ตัวล่าง คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 01 03 31 53 59 67 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 22 23 32 29 92 13 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 3 6 9 4 0 8 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่น 61 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค จัดเป็นชุด 2 ตัว 34 36 38 39 30 46 48 49 40 68 69 60 89 80 90 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ